สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันวันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราว ผวาหนักนางสงกรานต์ทำนายดวงเมืองปี 2568 โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดรับชมได้เลยครับ นางสงกรานต์ทำนายดวงเมืองปี 2568 โดยนางสงกรานต์ปีนี้นามว่า ทุงสเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิม ตามความเชื่อโบราณมีในสำคัญที่บ่งบอกถึง ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร และผลผลิตทางการเกษตรที่จะมีมากในปีนี้ ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมีความสุขสมบูรณ์ เครื่องทรงด้วยอาภรณ์แก้วปัทราช ภักษาหารอุทุมพรคือมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จมาในท่าหลับเนตรบนหลังครุฑเป็นพาหนะ วันที่ 16 เมษายน เวลา 8:27 น. 36 วินาที จะเปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น 1387 พร้อมเปิดคำทำนายที่จะบอกว่า ประเทศไทยจะพบเจอกับเหตุการณ์ใดบ้าง เราไปติดตามกันเลย หากจะกล่าวถึงประเพณีสงกรานต์ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยครับท่านผู้ฟัง ซึ่งเราเองจะยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และก็ยังเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงามฝังลึกอยู่ในชีวิตของคน คนไทยจำนวนมากรอคอยการได้พบปะสังสรรค์กับครอบครัว หลายท่านวางแผนกลับภูมิลำเนาในช่วงวันหยุดยาว ของเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย ในวันที่ 13 14 15 เมษายน พุทธศักราช 2568 บางคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยว และเล่นน้ำสงกรานต์เพื่อฉลองอย่างสนุกสนาน อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจทุกปีคือ ความเชื่อเกี่ยวกับนางสงกรานต์และคำทำนายดวงเมือง ช่วงเทศกาลสงกรานต์ในแต่ละปี สำหรับปีนี้นางสงกรานต์ประจำปี มีชื่อว่านางทุงสเทวี คำว่าสงกรานต์นี้มาจากภาษาสันสกฤต ที่แปลว่าเคลื่อนย้ายได้ สื่อถึงพระอาทิตย์ที่เคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีใหม่ เรื่องราวการเคลื่อนของพระอาทิตย์นี้กลับมีจุดเริ่มต้นจากเพียงคำดูถูกของนักเลงสุราคนหนึ่งครับท่านผู้ฟัง หากจะกล่าวถึงเรื่องเล่าความเป็นมาของวันสงกรานต์ที่มีอ้างอิงจากที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จารึกเรื่องราวเหล่านั้นลงแผ่นศิลา7แผ่น ติดประดับไว้ในศาลาของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือว่าวัดโพ จารึกตำนานการเกิดวันสงกรานต์นี้ เริ่มต้นจากความทุกข์ใจของเศรษฐีคนหนึ่งครับท่านผู้ฟัง ที่อายุเลยวัยกลางคนแล้วแต่ก็ยังไร้ทายาทสืบสกุล วันหนึ่งมีนักเลงสุราพูดถักถางเศรษฐีขึ้นว่า ตัวเศรษฐีนั้นแม้รวยทรัพย์แต่ก็กลับอาภัพบุตร ทำให้เศรษฐีเองรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ จึงได้เริ่มต้นบวงสรวงพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ ตั้งจิตอธิษฐานยาวนานถึง3 ปี จนกระทั่งวันหนึ่งเศรษฐีและก็ข้าทาสบริวารได้ทำการล้างข้าวสารด้วยน้ำสะอาด7 ครั้งแล้วก็หุงถวายให้ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ตอนนั้นเองเหล่าเทพเกิดเห็นใจแล้วก็สงสารจึงได้ไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ทูลขอบุตรให้กับเศรษฐีเทพบุตรนามธรรมบาลจึงได้รับบัญชาลงมาจุติและได้ชื่อว่าธรรมบาลกุมาร ในเวลาต่อมาธรรมบาลกุมารเองเป็นเด็กฉลาดเรียนรู้ภาษานกแล้วก็เรียนจบไตรเทพนั่นก็คือคัมภีร์สูงสุดของศาสนาพราหมณ์ได้ด้วยวัยเพียง7 ขวบเท่านั้น ด้วยความเก่งกล้าสามารถนี้จึงทำให้ท้าวกบิลพรหมอยากจะทดสอบความสามารถของธรรมบาลกุมาร จึงได้เสด็จมายังโลกมนุษย์แล้วก็ท้าพนันถึงขั้นตัดหัวเอาพนันกันเลยทีเดียวการท้าทายจบลงด้วยชัยชนะของธรรมบาลกุมารครับท่านผู้ฟัง ท้าวกบิลพรหมเองจึงได้เรียกธิดาทั้ง7ของตนออกมาเพื่อรอรับหัวของตนเพราะว่าท้าวกบิลพรหมเองแท้จริงแล้วก็คือพระอาทิตย์คำว่ากบิลมีความหมายว่าสีแดง หัวของท้าวกบิลพรหมหากตกลงแผ่นดินจะลุกเป็นไฟไหม้ทั้งโลก หากโยนขึ้นฟ้าอากาศจะแห้งแล้งและถ้าหากทิ้งลงมหาสมุทรน้ำในมหาสมุทรก็จะแห้งเหือด ธิดาทั้ง7เองจึงได้รับมอบหมายให้รับเอาศีรษะใส่พานเอาไว้ ให้อัญเชิญเวียนรอบเขาพระสุเมรุแล้วก็เก็บไว้ในถ้ำคันธุลีในเขาไกรลาศ ครบทุก1 ปีธิดาทั้ง7จะผลัดเวรกันมาอัญเชิญศีรษะของท้าวกบิลพรหมวนรอบเขาพระสุเมรุซึ่งก็คือศูนย์กลางของโลกจักรวาลตามความเชื่อโบราณนั่นเอง นัยยะของเรื่องราวทั้งหมดนี้จึงเป็นเรื่องการเคลื่อนผ่านของพระอาทิตย์ตามความหมายของคำว่าสงกรานต์นั่นเองครับท่านผู้ฟัง นางสงกรานต์ทั้ง7เดิมที่เป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช เป็นหญิงรับใช้ของพระอินทร์แล้วก็เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมเทพผู้เป็นตัวแทนแห่งพระอาทิตย์ ธิดาทั้ง7จึงเป็นตัวแทนของวันทั้ง7ในรอบสัปดาห์การเลือกนางสงกรานต์แต่ละปีจะถูกกำหนดว่าวันที่ 14 เมษายนตรงกับวันใดของสัปดาห์ นางสงกรานต์ประจำวันนั้นก็จะถูกเลือกให้รับหน้าที่อัญเชิญศีรษะเพื่อเคลื่อนผ่านพระอาทิตย์จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษครับท่านผู้ฟัง กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศเกี่ยวกับสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2568 โดยฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังมีรายละเอียดดังนี้ ปีนี้เป็นปีมะเสงมนุษย์ผู้ชายธาตุไฟจุลศักราช 1387 ทางจันทรคติเป็นอธิกวารทางสุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันที่ 14 เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์ ทางจันทรคติตรงกับวันอาทิตย์แรม1ค่ำเดือน 5 เวลา 4:28 น 28 วินาที นางสงกรานต์ทรงนามว่าทุงสเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทราชภักษาหารอุทุมพรคือมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จมาในท่าหลับเนตรบนหลังครุฑเป็นพาหนะ วันที่ 16 เมษายนเวลา 8:27 น 36 วินาทีจะเปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น 2587 ปีนี้วันศุกร์เป็นวันธงชัย วันศุกร์เป็นอธิบดี วันพฤหัสบดีเป็นอุบาท วันอาทิตย์เป็นโลกาวินาศ ปีนี้วันพุธเป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 605 หา ตกในโลกมนุษย์ 605 หา ตกในมหาสมุทร 125 หา ตกในป่าหิมพานต์ 180 หา ตกในเขาจักรวาล 245 หา นาคให้น้ำ5ตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ6ชื่อลาภะ ข้าวกล้าในภูมิจะได้ผล9ส่วนเสีย1ส่วน ธัญญาหาร พลาหาร มัชฌะ มังสาหาร จะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะมีความสุขสมบูรณ์ เกณฑ์ทาที่คุณตกราศีอาโปคือน้ำ ปีนี้จะมีน้ำมากกว่าปกติ สรุปตามความเชื่อโบราณ การที่นางสงกรานต์ปี 2568 ทรงนามว่า ทุงสเทวี ทัดดอกทับทิม และเสวยผลอุทุมพร มีในสำคัญที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร และผลผลิตทางการเกษตรที่จะมีมากในปีนี้ ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมีความสุขสมบูรณ์ น้ำจะอุดมสมบูรณ์ การที่นางทุงสเทวี หรือนางสงกรานต์ทรงถือจักรสัง ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งพระวิษณุหรือพระนารายณ์ แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจในการปกป้องคุ้มครองมนุษย์ ส่วนการเสด็จมาบนหลังครุฑซึ่งเป็นสัตว์พาหนะของพระนารายณ์ ยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคล และแสดงถึงพลังอำนาจที่จะช่วยปกปักรักษาประชาชน ให้อยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้การที่นางสงกรานต์เสด็จมาในอิริยาบถไสยาสน์หลับพระเนตร อาจตีความได้ว่า หลังจากวันสงกรานต์ไปแล้ว บ้านเมืองจะสงบสุขไม่มีเหตุการณ์รุนแรงหรือภัยพิบัติที่รุนแรงมากนัก เทพธิดาทั้ง7จึงเป็นตัวแทนของวันทั้ง7ในรอบสัปดาห์ การเลือกนางสงกรานต์แต่ละปีจะถูกกำหนดว่าวันที่ 14 เมษายนตรงกับวันใดของสัปดาห์ นางสงกรานต์ประจำวันนั้นก็จะถูกเลือกให้รับหน้าที่ อัญเชิญศีรษะเพื่อเคลื่อนผ่านพระอาทิตย์จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษครับท่านผู้ฟัง นางสงกรานต์ทั้ง7มีชื่อดังนี้ 1. นางสงกรานต์ทุงสวี นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิม ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วปทุมราช หรือแก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพร หรือผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จมาบนหลังครุฑ 2. นางสงกรานต์โคราคเทวี นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ ทรงพาหุรัตทัดดอกปีบ ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมุกดาเป็นเครื่องประดับ ภักษาคือเต้าหู้หรือน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังพยัคฆ์หรือเสือ 3. นางสงกรานต์นางเกษตรทวี นางสงกรานต์ประจำวันอังคาร ทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวง ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วโมรา ภักษาหารคือโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จมาบนหลังวราหะหรือหมู 4. นางสงกรานต์มณฑเวที นางสงกรานต์ประจำวันพุธ ทรงพาหุรัตทัดดอกจำปา ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วไพฑูรย์ ภักษาคือนมเนย พระหัตถ์ขวาทรงเข็ม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังคัทพะหรือลา 5. นางสงกรานต์กิริณีเวที นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑาหรือยี่หุบ ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมรกต ภักษาคือถูงา พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จมาบนหลังโคชสาหรือช้าง 6. นางสงกรานต์กิมิทาเวที นางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ ทรงพาหุรัตทัดดอกจงกลนี ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วบุษราคัม ภักษาคือกล้วยและน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จมาบนหลังมหิงสาหรือควาย 7. นางสงกรานต์มโหธรเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ ทรงพาหุรัตทัดดอกสามหาวหรือผักตบชวา ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วนิลรัตน์ ภักษาคือเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จมาบนหลังมยุราหรือนกยูง และวันที่นางสงกรานต์อัญเชิญพระอาทิตย์เคลื่อนผ่านจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนี้เอง เป็นวันแรกของเทศกาลสงกรานต์หรือเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ ขณะที่วันรุ่งขึ้นคือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนมาอยู่กึ่งกลางระหว่างราศีมีนและราศีเมษ ส่วนวันเถลิงศกคือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษอย่างสมบูรณ์ จึงนับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีใหม่ของไทยอย่างเป็นทางการนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีคำทำนายดวงเมืองของพระเดชพระคุณ ผู้มีญาณอย่างรู้หลายท่านได้ทำนายดวงเมืองประเทศไทยไว้ดังนี้ คำทำนายของหลวงปู่มั่น เมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเล่าว่า ครั้งหนึ่งท่านพักอยู่ที่ดอยมูซอ วันหนึ่งท่านออกไปบิณฑบาตและสังเกตเห็นชาวบ้านจับกลุ่มสนทนากันด้วยท่าทางตื่นเต้น ท่านฟังไม่ค่อยเข้าใจภาษาของพวกเขา ได้ยินแต่คำว่า ยาป่า ยาป่า เมื่อกลับถึงวัด ท่านจึงถามคนในวัดด้วยภาษาคำเมืองว่าพวกเขาพูดเรื่องอะไรกัน ท่านได้รับคำตอบว่าทหารยาป่า หมายถึงทหารญี่ปุ่น บุกขึ้นประเทศไทย ที่จังหวัดสงขลา การสู้รบเป็นไปอย่างรุนแรง มีแม้แต่แม่ค้าขายของก็เข้าร่วมต่อสู้ด้วย รวมถึงสตรีที่มีลูกอ่อนหนึ่งคนหรือสองคนก็มี หลวงปู่มั่นฟังแล้วก็เพียงยิ้ม หลวงปู่มั่นเกิดความกังวลว่าชะตากรรมของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ทันใดนั้นก็ปรากฏนิมิตให้เห็นว่า ประเทศไทยคล้ายกับภูเขาสูงบนยอดมีธงชาติไทยสามสีปลิวสะบัด และมีพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่เหนือธงไทย เมื่อมองไปที่เชิงเขา ท่านเห็นธงชาติต่างๆ ปักล้อมรอบเป็นแถวๆ ท่านจึงพิจารณาและเข้าใจว่าประเทศไทยจะไม่เป็นอะไรมาก นอกจากผู้ที่มีกรรมเท่านั้น และต่อไปนานาประเทศจะยอมรับนับถือไทย เพราะพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เบียดเบียนรังแกข่มเหงเพื่อนมนุษย์และสัตว์ และประเทศไทยไม่เคยรุกรานประเทศใด นอกจากป้องกันตัวเท่านั้น ชาติต่างๆ จึงยอมรับนับถือเป็นมิตรที่ดีในเวลาต่อมา คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คำทำนายของพระราชพรหมาจารย์ หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องอนาคตของประเทศชาติเมื่อวันพุธที่ 23 เดือนธันวาคม ปี 2518 ท่านได้ทำนายไว้ว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสของใคร อาตมาขอถวายชีวิตเป็นประกัน เกี่ยวกับเรื่องนี้นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 เป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และความเยือกเย็นจะเริ่มปรากฏ ความมั่งคั่งสมบูรณ์จะดีขึ้นแก่ประเทศชาติและประชาชน แต่จะยังไม่ปรากฏชัดนัก แต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆ ก็ต้องปีพุทธศักราช 2524 เปรียบเสมือนอรุณที่ได้ขึ้นดีแล้ว และเริ่มฉายแสงให้เห็นความมืดมิดหมดไป ที่อาตมากล้ายืนยันเช่นนั้น ก็เพราะมีเหตุผลอยู่หลายประการ คำทำนายของพระพุทธโฆษาจารย์ ในประการแรก อาตมาได้พบและได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นสมุดข่อย ซึ่งพระอรหันต์ในอดีตนามว่าพระพุทธโฆษาจารย์ลำใหญ่ เขียนไว้ทำนายดวงชะตาบ้านเมือง ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเสียอิสรภาพแก่พม่า ก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ โดยท่านได้เขียนทำนายไว้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะถูกข้าศึกตีแตก แต่จะเสียอิสรภาพได้ไม่นานนัก แต่จะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยากู้ชาติ แต่เมื่อกู้ชาติได้แล้วจะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ที่แห่งใหม่ และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีอยุธยาก็ได้เป็นจริงตามคำทำนายทุกประการ คำทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าทั้ง10รัชกาลในสมุดข่อยเล่มเดียวกันนี้ พระพุทธโฆษาจารย์ได้กล่าวคำทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ในวันข้างหน้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละรัชกาลดังนี้ รัชกาลที่1ทำนายว่ามหาการผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่2ทำนายว่ารู้จักธรรม รัชกาลที่3ทำนายว่าจำต้องคิด รัชกาลที่4ทำนายว่าสนิทธรรม รัชกาลที่5ทำนายว่าจำแขนขาด รัชกาลที่6ทำนายว่าราษฎรราชาโจร รัชกาลที่7ทำนายว่านั่งทนทุกข์ รัชกาลที่8ทำนายว่ายุคทมิฬ รัชกาลที่9ทำนายว่าถิ่นกาขาว รัชกาลที่10ทำนายว่าชาววิไล อธิบายคำทำนายแต่ละรัชกาลดังนี้ รัชกาลที่1ทำนายว่า มหาการผ่านมหายักษ์ แปลความว่า ผ่านพระเจ้าตากสิน ขึ้นครองราชสมบัติ รัชกาลที่2ทำนายว่า รู้จักธรรม แปลความว่าท่านว่างจากศึกสงคราม ก็หันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์ค้นคว้าพระธรรมวินัยรวบรวมกันเป็นการใหญ่ รัชกาลที่3ทำนายว่า จำต้องคิด แปลความว่า ท่านมีหัวคิดริเริ่มหาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรือง ปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่4ทำนายว่า แปลความว่าท่านสนิทธรรม ก็เพราะพระราชาองค์นี้ทรงผนวดถึง 27 พรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีอย่างยิ่ง เป็นคู่พระบารมีกัน รัชกาลที่5ทำนายว่า จำแขนขาด แปลความว่า เราจะเห็นได้ชัดมาก เพราะเราจะต้องเสียดินแดนไปหลายครั้งหลายหน โดยพระองค์ทรงยอมเสียแขนขาดีกว่าเสียทั้งตัว คือยอมเสียผืนแผ่นดินบางส่วน เพื่อรักษาเอกราชของชาติไทยเอาไว้ รัชกาลที่6ทำนายว่า ราษฎรราชาโจร แปลความว่าเพราะทรงใช้จ่ายเงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้น แต่อาตมาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชน ให้รักชาติบ้านเมือง เช่นมีเพลงบทหนึ่งทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า ใครมาเป็นเจ้าเข้าครอง คงจะต้องบังคับทัพขับสายเขี้ยวเข็น เย็นค่ำร่ำไปตามวิสัยเชิงเช่นผู้เป็นนาย ทรงเป็นนักประชาธิปไตย จึงได้ทำทุกอย่างให้บุคคลอื่นเห็นว่าพระองค์ไม่ทรงถือพระองค์ เช่นแสดงมหรสพเล่นโขนกับข้าราชบริพาร ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ยังสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลก โดยได้ส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงจำเป็นต้องใช้เงินมาก แม้จะใช้เงินมากแต่ประโยชน์ก็เกิดแก่ประเทศชาติอย่างมาก รัชกาลที่ 7 ทำนายว่า นั่งทนทุกข์ แปลความว่า พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดตั้งแต่รัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ ต้องดูแลข้าราชการเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาพระองค์ต้องจำพระทัยสละราชสมบัติ ไปนั่งทนทุกข์อยู่ที่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์ รัชกาลที่ 8 ทำนายว่า ยุคทมิฬ แปลความว่า บ้านเมืองในยุคนั้นอยู่ในภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาด อดอยากยากแค้นแสนสาหัส พระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปลงพระชนจนสวรรคต รัชกาลที่ 9 ทำนายว่า ถิ่นกาขาว แปลความว่า เราก็เห็นแล้วว่าฝรั่งมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ล้วนแต่เป็นคนผิวขาวทั้งนั้น สำหรับรัชกาลที่ 10 คือรัชกาลปัจจุบันทำนายว่า ชาวศรีวิไล แปลความว่าบ้านเมืองของเราได้ผ่านยุคเข็ญมาแล้ว จะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองเสียที เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์ เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย ราชวงศ์จักรีจะมีเพียง10รัชกาลเท่านั้นหรือ ปัญหาที่น่าคิดต่อไปนี้ก็คือว่า ทำไมพระพุทธโฆษาจารย์ จึงทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองไว้เพียง10รัชกาลเท่านั้น กรุงเทพมหานคร จะมีพระมหากษัตริย์เพียง10พระองค์เท่านั้นหรือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาตมาสนใจเป็นพิเศษ จึงได้สอบถามเรื่องนี้กับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งจิตของท่านนั้นเป็นสมาธิเข้าถึงขั้นอภิญญา สามารถที่จะรู้จริงในเรื่องอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ซึ่งก็ยังมีอยู่หลายๆรูปในขณะนั้น ทุกๆรูปที่อาตมาได้สอบถามจากท่าน ต่างก็ยืนยันตรงกันว่า พระมหากษัตริย์จะคงอยู่คู่กับชาติไทย ตลอดไปอีกนานเท่านาน มิใช่เพียงแค่10พระองค์เท่านั้น แต่ที่พยากรณ์ไว้เพียงแค่นั้น ก็เพราะว่าเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่10เป็นต้นไป บ้านเมืองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ร่มเย็นผาสุก ประชาชนในชาติจะร่ำรวย ประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง ซึ่งจะมีความเจริญตลอดไป ไม่ล้มลุกคลุกคลานดังที่เคยผ่านมาแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องพยากรณ์ต่อไป ประการที่2ประเทศไทยจักไม่ตกเป็นทาสของใคร หลวงพ่อฤาษีลิงดำยืนยันว่า ประเทศไทยจักไม่ตกเป็นทาสของใครๆ นั่นคือพระพุทธธรรมนายเหตุการณ์ของโลก พระพุทธธรรมนายนี้ก็มีปรากฏในสมุดข่อยของพระพุทธโฆษาจารย์เช่นเดียวกัน ซึ่งก็มีข้อความปรากฏโดยสังเขปดังนี้ ดูก่อนอานนท์ โลกต่อไปจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ก่อนกึ่งพุทธกาล 15 ปี ประมาณปีพุทธศักราช 2485 จะมีฝนเหล็กตกจากอากาศ จะมีไฟลุกจากอากาศ เหล็กกล้าจะผุดจากน้ำมาทำลายมนุษย์ มนุษย์และสมณะชีพราหมณ์จะตายกันมาก แต่ว่าอานนท์ ความเร่าร้อนก่อนกึ่งพุทธกาลนั้น ยังมีความเร่าร้อนน้อยกว่าความเร่าร้อนหลังกึ่งพุทธกาล หลังกึ่งพุทธกาลนั้น จะมีความร้ายแรงยิ่งไปกว่านั้น ยักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นมาอาละวาด สมณพราหมณ์จะล้มตาย ยักษ์นอกพระพุทธศาสนาทั้งหลายจะฆ่าฟันกันและกัน จะตายกันไปคนละครึ่งจึงจะหยุดยั้งเลิกรบกัน แต่ทว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น จะมีภัยเช่นนี้เหมือนกันแต่ไม่มากนัก ความแม่นยำของพุทธธรรมนายจากพระพุทธเจ้าทำนายนี้ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นความจริงทุกอย่าง ก่อนกึ่งพุทธกาลได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกระเบิดต่างๆ ซึ่งเป็นเหล็กไฟได้หลั่งไหลตกลงมาจากอากาศพิฆาตมนุษย์ หลังกึ่งพุทธกาลได้เกิดสงครามลัทธิ คือพวกยักษ์นอกศาสนาจะรบรากัน แต่เมืองไทยก็ยังได้รับผลกระทบกระเทือนมาจนกระทั่งบัดนี้ มีเพียงไทยที่นับถือพุทธอย่างมั่นคง ตามพุทธธรรมนายนั้น ได้บ่งชี้ชัดว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยบ้างแต่ไม่มากนัก หากเราพิจารณาดีๆ ก็จะเห็นชัดว่าประเทศไทยนี้เท่านั้น ที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และเป็นประเทศสุดท้ายที่พระพุทธศาสนายังเหลืออยู่ในท้องถิ่นบริเวณนี้ ประเทศอื่นๆ รอบบ้านเราก็กลายเป็นพวกเดรัจฉีนอกศาสนาพุทธไปเกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นเมืองสุดท้ายที่พระพุทธศาสนาจะสถิตสถาพรอยู่ตลอดไป ในพุทธธรรมนายซึ่งปรากฏในตำนานบางแห่งได้เล่าไว้ว่า พระเจ้าอังคราชเจ้าอังคราช ซึ่งเป็นเจ้าเมืองที่ประดิษฐานพระธาตุจอมทองอยู่ในขณะนี้ ได้ทรงตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์ได้พบพระอรหันต์ขอให้พระอรหันต์เสด็จมาโปรด พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณจิตของพระเจ้าอังคราช จึงทรงส่งพระโมคคัลลานะพร้อมด้วยพระเถรวมสี่รูป เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เมืองอังคราช ก่อนศาสนาพุทธจะอยู่ในเมืองไทยครบ 5,000 ปี ส่วนพระองค์ได้เสด็จมาภายหลัง เมื่อเสด็จมาถึงนั้น ได้ทรงพยากรณ์เกี่ยวกับความเป็นไป ในอนาคตของพระพุทธศาสนาไว้ว่า พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองมั่นอยู่ในท้องถิ่นนี้ถึง 5,000 ปี เมื่อพระพุทธศาสนายังตั้งมั่นอยู่ได้ ในผืนแผ่นดินไทย ตามพุทธธรรมนาย ก็หมายความว่าเมืองไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใครๆ เพราะความมั่นคงของชาติ และพระพุทธศาสนาเป็นของคู่กันมาตั้งแต่บรรพกาล บทสรุปคือ ตามความเชื่อโบราณ นางสงกรานต์ปี 2568 ทรงนามว่า ทุงสเทวี ทัดดอกทับทิม และเสวยผลอุทุมพร มีนัยสำคัญที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร และผลผลิตทางการเกษตรที่จะมีมากในปีนี้ ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมีความสุขสมบูรณ์ น้ำจะอุดมสมบูรณ์ การที่นางทุงสเทวี หรือนางสงกรานต์ทรงถือจักรสัง ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งพระวิษณุหรือพระนารายณ์ แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจในการปกป้องคุ้มครองมนุษย์ ส่วนการเสด็จมาบนหลังครุฑซึ่งเป็นสัตว์พาหนะของพระนารายณ์ ยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคล และแสดงถึงพลังอำนาจที่จะช่วยปกปักรักษาประชาชน ให้อยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้การที่นางสงกรานต์เสด็จมาในอิริยาบถไสยาสน์หลับพระเนตร อาจตีความได้ว่า หลังจากวันสงกรานต์ไปแล้ว บ้านเมืองจะสงบสุขไม่มีเหตุการณ์รุนแรงหรือภัยพิบัติที่รุนแรงมากนัก เมืองไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใคร จากคำพยากรณ์ของพระพุทธโฆษาจารย์ก็ดี คำบอกเล่าของพระเถระผู้ได้ฌานสมาบัติก็ดี และจากพระพุทธทำนายก็ดี เป็นหลักชี้ชัดให้เรามั่นใจได้ว่าเมืองไทย เรานี้จะต้องเป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดไป ไม่ตกเป็นทาสของใครๆ พวกนอกศาสนาจะไม่สามารถย่ำยีเมืองไทยได้ แต่ข้อสำคัญนั้นเราทุกคนอย่าประมาท ต้องรักกันสามัคคีกันไว้ ไม่แตกแยกกัน และไม่ลุ่มหลงไปกับคำยุแย่ของบุคคลที่มุ่งร้ายต่อชาติบ้านเมือง เอาละครับท่านผู้ฟังที่เคารพ หมดเวลาแล้วครับ หากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านชื่นชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าลี้ลับตำนานต่างๆ สำหรับวันนี้กระผมขอกราบลาไปก่อนพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ